เลยไม่ชอบสีแบบนี้มันร้อนมันร้อน ชอบกินสีแดง แดงเขียวสีดำลูกหลานกูสีดำเท่านั้นที่จะเห็นกู ใครที่บอดไม่มีผัดจะ
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยว
ไม่มีสายตา
อันนี้
มันจะเห็น
ชื่ออะไร
เห็นเจียใช่ไหมใช่ใช่
ใคร ใคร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 
ใครไม่อย่าตบอย่าอย่าให้เกียรติให้เกียรติอย่าท่านท่านขอ
ตอนนี้ตอนนี้ใครใครอยู่ล่างแจ็ค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนมนน้ำ ผมจะมนน้ำไม่กิน
สาธุปอเอ้ย
ผมจะมนน้ำไม่กินให้สงบ
เอาดึงออกไปเลยลูกเอ้ย
เออให้สงบนะเออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออนะยันหุนิมิตังอวามังคลัญจโยจามานาโปสกุณสะสะโถปะปะกะโห
ขา เย็นเจริญพร ดึงตะแลงกองดึงตะแลงแกงออกด้วย นาฬิกานาฬิกานาฬิกา นาฬิกานาฬิการถรถ รถรถ
ตุสูนปีนังอาการตัง
รถน้ำรถน้ำรถน้ำรถ
ปูดอ่ะ
รถน้ำที่นาฬิการถรถน้ำที่นาฬิการถน้ำที่นาฬิกา
ให้ออกจากล้างเลยนะ เออ โอเคหายอ่ะ เออโอเค อ่ะ ออกแล้วนะ นะ เอออ่าโอเคพญานาคกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำพญากินน้ำกินน้ำ
เลยไม่ชอบสีแบบนี้มันร้อนมันร้อน ชอบกินสีแดง แดงเขียวสีดำลูกหลานกูสีดำเท่านั้นที่จะเห็นกู ใครที่บอดไม่มีผัดจะ
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยว
ไม่มีสายตา
อันนี้
มันจะเห็น
ชื่ออะไร
เห็นเจียใช่ไหมใช่ใช่
ใคร ใคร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 
ใครไม่อย่าตบอย่าอย่าให้เกียรติให้เกียรติอย่าท่านท่านขอ
ตอนนี้ตอนนี้ใครใครอยู่ล่างแจ็ค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนมนน้ำ ผมจะมนน้ำไม่กิน
สาธุปอเอ้ย
ผมจะมนน้ำไม่กินให้สงบ
เอาดึงออกไปเลยลูกเอ้ย
เออให้สงบนะ
ขา
เออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออนะยันหุนิมิตังอวามังคลัญจโยจามานาโปสกุณสะสะโถปะปะกะโห
เย็นเจริญพร ดึงตะแลงกองดึงตะแลงแกงออกด้วย นาฬิกานาฬิกานาฬิกา นาฬิกานาฬิการถรถ รถรถ
ตุสูนปีนังอาการตัง
รถน้ำรถน้ำรถน้ำรถ
ปูดอ่ะ
รถน้ำที่นาฬิการถรถน้ำที่นาฬิการถน้ำที่นาฬิกา
ให้ออกจากล้างเลยนะ เออ โอเคหายอ่ะ เออโอเค อ่ะ ออกแล้วนะ นะ เอออ่าโอเคพญานาคกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำพญากินน้ำกินน้ำอ่า